วจีเพราะเสียงเสนาะเพียรพร่ำสอน พนมกรยิ้มละไมให้ใฝ่หา สรรพกิจอุทิศวิทยา สู่เวลาวันเกษียณที่พากเพียร อภิญญาวิทยาคณานับ เชิงประจักษ์กรอบประโยชน์ศิษย์สรรเสริญ เพราะคือครูผู้สร้างร่วมเผชิญ ชาติเจริญการเกษียณร่วมภาคภูมิ
สวัสดีค่ะ คุณครูอภิญญาเชียงทอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับพศ3วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียน Niwitratupathum อำเภอธรรมกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เอื้อมคว้าเก็บดวงดาวหมดฟ้าครอบครองทองนภา นั้นเพื่ออะไร
มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคม อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นคุณครูที่โรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคม รวมระยะเวลา 2 ปีเศษ และได้ย้ายมา ช่วยราชการที่สำนักงานสามัญศึกษา จังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2542
แค่บางครั้งเพียงได้มองรอยยิ้ม ได้ยินเสียงของเธอ หัวเราะเบาๆ
ย้ายมาดำรงตำแหน่ง คุณครูโรงเรียน Niwitratupathum ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนตามวิชาเอกก็คือวิชาเอกคหกรรมศาสตร์ สอนวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี วิชาคหกรรมทั่วไป ครูก็ยังมีหน้าที่พิเศษที่ได้ช่วยเหลือโรงเรียนก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการสารบรรณของโรงเรียนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 เรื่อยมาประมาณ 4-5 ปีคุณครูก็มาทำหน้าที่เป็นหัวหน้างานบุคคล
มองตรงไปข้างหน้า ตรงนี้คือทุกๆอย่างที่มีความหมายแค่รู้ว่าเพียงหันมาเมื่อใด ยังเห็นเธอ
วิชาที่สอนเป็นวิชาภาคปฏิบัติ คุณครูจะสอนให้นักเรียนนั้นได้ฝึกปฏิบัติจริง เช่น วิชาคหกรรม คุณครูก็จะสอนในเรื่องของการทำอาหาร วิชางานบ้าน ฝึกให้นักเรียนนั้นมีนิสัยรักการทำงาน สามารถที่จะ เย็บเสื้อผ้าด้วยตนเอง การซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยตนเองได้
กับวันที่เหนื่อยเหลือเกินแรงไม่มีเหลือพอ รู้ว่าเธอรอ
นักเรียนฝึกปฏิบัติการทำขนมถั่วกอบแก้ว มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่ง นักเรียนก็ ทำไปปรากฏว่าน้ำตาลเคี่ยวไหม้ทำให้ถั่วไหม้ทั้งกระทะเลยค่ะ ซึ่งก็ เป็นประสบการณ์ที่นักเรียนนั้นได้เรียนรู้ว่าการทำถั่วกอบแก้วเนี่ยมันต้องมีเทคนิควิธีการทำยังไงให้ถั่วออกมาได้สวยงาม ครูมีความภูมิใจนะคะ ที่ได้ รับราชการเป็นคุณครู ผู้สั่งสอนอบรมวิชาให้ความรู้กับนักเรียนและเยาวชน เพื่อเขาจะได้ไป เป็นเยาวชนที่ดีในอนาคตข้างหน้า ครูไม่ต้องการอะไรจากนักเรียนมากมาย เพียงแค่ขอให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม สามารถเอาชนะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ก็เพียงพอแล้ว การทำงาน ทุกที่ ทุกแห่งเรามักจะเจอปัญหาและอุปสรรคนานาประการ ขอให้น้องๆอย่าท้อนะคะ สู้ต่อ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้
แต่มองกลับมากี่ครั้ง ตรงนี้คือทุกๆอย่างที่มีความหมายแค่รู้ว่าเพียงหันมาเมื่อใด ยังเห็นเธอ สุดท้ายหัวใจต้องการแค่นี้ แค่รักเธอ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ในฐานะของลูกศิษย์คุณครูตุ้มนะคะ อยากจะบอกว่าครูตุ้มเป็นคนที่น่ารักมากๆค่ะ
ครูดูแลหนูดีมากๆ ครูดูเด็กนักเรียนเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งเลยนะคะ หนูคิดถึงครูนะ คิดถึงมากๆนะคะ คิดถึงสุดๆ
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่
ในช่วงระยะอายุราชการของครูก็มาถึงณจุดนี้ อยากจะกล่าวคำขอบคุณที่เคยได้สั่งสอนผมมา ขอให้ครูตุ้มมีความสุขอยู่บ้านหลังโต
ผมอยากจะบอกครูว่าครูเป็นครูที่ดีคนหนึ่ง และครูก็สอนนักเรียนเข้าใจมาก และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกครูนะครับ รักครูนะครับ
บอกครูว่าครูเป็นครูที่ใจดีมาก ครูเป็นครูที่เข้าใจเด็กและให้คำปรึกษาเด็กนักเรียนได้ดีมากค่ะ ก่อนที่ครูจะไปหนูเมียจะบอกครูค่ะหนูรักครูมากๆนะคะ
ก็มาถึงวันที่คุณครูอภิญญานะคะ ได้เกษียณอายุราชการ ก็ขอให้คุณงามความดีที่คุณครูสั่งสมมานะคะ เกื้อหนุนให้ท่านมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง แล้วก็มีแต่ความสุขต่อจากนี้ตลอดไป แวะเวียนมาบ้านหลังนี้ได้เสมอนะคะ Niwitratupathum ยินดีต้อนรับ ยินดีด้วยค่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่ มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานาน ขอให้คุณครูอภิญญามีความสุขมากๆ และอย่าลืมพวกเราชาว Niwitratupathum นะคะ
การที่คนคนหนึ่งนะครับ จะทำงานจนเกษียณอายุจนครบ 60 นั้น ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องไม่ง่ายครูตุ้มผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมา ผ่านความทุกข์ยาก ผ่านหัวเลี้ยวหัวต่อ ตลอดอายุราชการผมเชื่อว่าก็คงจะต้องเกือบ40 ปี นะครับ แกผ่านมาได้ แสดงว่าแกก็ตั้งใจที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ ผมในฐานะที่เป็นตัวแทน ชาวตำบลสนามแย้ก็ขอขอบคุณครูตุ้มมาในโอกาสนี้ด้วย